ถูก vs แพงอูนิราคา 30 บาท สวัสดี เรา เนียนุนะ เป็นเด็กใหม่อ่ะ <laughs> สวัสดีครับผม zombiesensei ครับผมใครมาเนียโนะอะไรเนี่ยคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวที่แบบมันก็มีผลตอบรับมาจากคลิปที่ผมทำอาหารตามโซมาใช่ไหมมันก็เป็นอาหารที่มันแบบเป็นการผสมผสานที่มันดูไม่ค่อยจะเข้ากันแล้วผมก็คิดว่ามันก็เข้ากันนะครับและล่าสุดเนี่ยผมก็ได้ไปทำการค้นหาทำการวิจัยกันอย่างยาวนานเลยว่ามันมีอะไรอีกที่กินคู่กันแล้วมันเกิดความส่วนผสมที่มันเรียกว่า collaboration perfect นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ fantastic ออกมานะก่อนหน้านี้มันจะมีเทรนด์อยู่ช่วงหนึ่งผมก็เคยได้ยินมาว่าถ้ากินอะโวคาโดกับโชยุมันจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับปลามากุโรหรือว่าทูน่าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้หรอเพราะไหนใน Google อีกทีหนึ่งว่า แล้วโชยุเนี่ยมันกินกับอะไรแล้วมันอร่อยบ้าง ทุกคนต้องมีความเชื่อที่ว่าถ้าเราชื่นชอบซอสหรือชื่นชอบอะไรสักอย่างอย่างหนึ่งเนี่ยทุกคนจะต้องมีความเชื่อว่าสิ่งนั้นไม่ว่ากินกับอะไรก็จะอร่อย ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไปเจอเว็บหนึ่งเขาบอกอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวนะนี่เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันมันจะมีเมนูที่กินกับโชยุนะครับโชยุก็คือซอสถั่วเหลืองของญี่ปุ่นนะคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี culture แบบว่าตั้งชื่อวันสำคัญต่างๆ ให้อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ 10 เดือน 5 ก็วัน maid นะวัน maid cosplayer ออกมาแต่ง maid กันก็เขาก็เลยบอกกันว่าวันที่ 1 ตุลาคมนะครับเป็นวันโชยุมันก็เหมือนมีรายการวิทยุในช่วงยุคสมัยนั้นนะเขามาคุยกันว่ามันมีเมนูโชยุกินกับอะไรบ้างแล้วจะเป็นเหมือนอะไรบ้าง ในเนี้ยเขาจะบอกว่าถ้ากินโชยุกับอะไรกลายเป็นหน้าซูชิที่แบบอร่อยอร่อยมีราคาแพงที่แบบรสชาติที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกัน ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาทำโชยุให้มีรสชาติคล้ายคลึงกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับเท่าที่อ่านมานะ มันจะมีที่ไปคล้ายกับอูนินะครับหรือไข่หอยเม่นใช่ วันนี้เราก็จะเป็นคลิปถูก vs แพงอูนิราคา 30 บาท ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่คลิปถูก vs แพงนะครับ เพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อของแพงมาทำนะครับ ก็พูดไปกันไม่ติดเวลาอันเชิญกัน Show time นั่นแหละวางตั้งนานกล้องไม่เห็นแต่หลักคือพระเอกของเราครับโชยุนะครับทุกคนอาจจะมองว่าวัตถุดิบมันประหลาดหรือเปล่ามันมีโยเกิร์ตนี้คือไม่ใช่มะม่วงนะมันคืออะโวคาโดนะมีส้มแล้วก็มีพุดดิ้งนะครับเราเอา basic ก่อนเลยแล้วกัน basic ก็จะเป็นอะโวคาโดนะครับอะโวคาโดมันจะอันนี้คืออะโวคาโดนะครับใส่โชยุเป็นรูนะครับมันจะเหมือนจริงเหรออ่ะถ้าให้เดานะอะโวคาโดเนี่ยมันจะมีแบบความมันมีความเหมือนความมันในทูน่าแบบส่วนชูโทโร่หรือว่าโอโทโร่อะไรเงี้ย โอเคโอเคโอเคสวัสดีいただきますเฮ้ยคือความมันมันได้เลยนะ ความมันมันเหมือนแบบคือเนื้อทูน่ามันจะมี3ระดับนะครับ มีอากามิชูโทโร่แล้วก็มีโอโทโร่อากามิจะเป็นแบบเนื้อแดงๆชูโทโร่จะเป็นเนื้อที่มีมันแทรกแล้วก็โอโทโร่จะเป็นเนื้อที่มีมันเยอะ อันนี้มันเหมือนอยู่ระหว่างแบบอากามิกับชูโทโร่อะมันไม่ได้เหมือนปลาขนาดนั้นนะ แต่ว่าความมันมันได้เริ่มหายใจเข้าใช่ไหมกินอะโวคาโดมันมา มันก็เลยจะไม่เหมือนปลา แต่อร่อย ถ้ากินเล่นโดยที่ไม่นึกถึงว่ามันเหมือนปลาทูน่าหรืออะไรนะ มันก็เป็นเมนูที่อร่อยนะ แบบอะโวคาโดจิ้มโชยุอะอะโวคาโดบวกโชยุเท่ากับทูน่าจริงๆ <laughs> เหมือนรายการทีวีเลยแล้วต่อไปเราลองอะไรดีอ่ะเขาบอกว่าโยเโยเกิร์ตบวกโชยุเท่ากับเต้าหู้ที่แบบใส่ในซุปมิโซะที่แบบเต้าหู้ขาวๆนะตรงนี้ผมไม่แน่ใจแล้วมันจะอร่อยหรือเปล่าแล้วไม่แน่ใจด้วยนะว่าโยเกิร์ตรสนี้หรือเปล่าการทดลองโยเกิร์ตกับโชยุจะกลายเป็นเต้าหู้คือญี่ปุ่นเขาจะมีแบบเขาจะกินเต้าหู้เย็นกับโชยุนะครับอะไรเงี้ยนี่ก็จะเป็นอารมณ์นั้นหรือเปล่ามาลองดู โยเกิร์ตกับโชยุเป็นเต้าหู้จริงหรือไม่ ยังไงก็ไม่เป็นเต้าหู้อ่ะมันไม่เหมือนเต้าหู้เลยแล้วเขาบอกเหมือนเต้าหู้ได้ไงวะ มันไม่เหมือนเลยอ่ะ ไม่เหมือนชีสอะมอสซาเรลล่าชีสแล้วไปจิ้มโชยุแล้วก็กินอะไม่เหมือนนะครับเหมือนมอสซาเรลล่าชีสมากกว่าอันต่อไปเราต้องใช้วัตถุดิบอันนี้นะครับก็คือสาหร่ายสำหรับทำซูชิ อ่ะประมาณนี้แล้วกันต่อไปเนี่ยจะเป็นพิธีกรรมที่เรียกว่าค่อนข้างแปลกใจมากๆนั่นแหละเขาบอกว่าถ้าเราเอาส้มน่ะมาใส่สาหร่ายห่อสาหร่ายครับแล้วก็ใส่โชยุกินเนี่ยมันจะรสชาติเหมือนไข่ปลาแซลมอนนี่ก็เป็นส้มที่ผมปอกมานะครับกลิ่นมันแปลกมากตอนนี้คือกลิ่นมันส้มมันกลิ่นส้มเต็มห้องเลยเดี๋ยวเราใส่โชยุก่อนป่ะ ดูไม่น่ากินดูไม่น่าเข้ากันเท่าไหร่ อิตาดากิมัส เข้าใจคือกลิ่นเป็นส้มนะแต่พอกัดเข้าไปแล้วบวกกับรสชาติของสาหร่ายกับโชยุเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกคล้ายกับไข่แซลมอนมันแค่คล้ายนะมันเมนูที่ผสมกันแล้วมันก็แปลกอ่ะต่อไปนะครับต่อไปคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอูนิราคา30 บาทใช่นี่นะครับ30 บาทก็ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อที่มีเลข7นะฮะ พุดดิ้งเฮ้ยอันนี้ผมบอกเลยนะอันนี้แบบว่าอร่อยมากจริงๆซื้อที่มีเลข7นะครับ กินเปล่าๆอร่อยแล้วอ่ะอูนิก็คือเราจะเอาอันนี้ใส่โชยุ texture มันก็คล้ายๆอยู่นะ เยอะ ใส่ขึ้นมา คือเข้าไปสัมผัสคำแรกมันไม่อร่อยเลยคือผมแบบรู้สึกอยากอ้วกมากเลยรสชาติปลายๆมันพอหลังจากกลืนไปแล้วมันมีความอูนิจริงๆแบบอ่อนๆแบบอ่อนมากๆอูนิหรือไข่หอยเม่นเนี่ยผมเคยกินแค่ครั้งเดียวมันมีรสปลายๆจริงๆอ่ะอันนี้ผมจะลองดูคือถ้าเกิดว่าใช้สาหร่ายเนี่ยมันจะทำให้เหมือนอูนิมากขึ้นหรือเปล่าอูนิเวอร์ชันถูกนะ เดี๋ยวเราจะมาอูนิห่อสาหร่ายนะครับ Fantastic มันเป็นไปได้อะว่ามันเป็นไปได้เหรอวะอูนิแล้วปั๊บนี่คือซูชิหนึ่งคำเลยนะชูโทโร่อันนี้ปลาทูน่านะไข่แซลมอนนี่คือซูชิราคาแพงหนึ่งคำเลยนะในร้านแบบโอมากาเสะอะไรอย่างนี้เลยนะในราคาแค่แบบ ไม่กี่สิบบาทอะเดี๋ยวจะมา ซูชิมีเม็ดด้วยอย่าหาว่าเซนเซคนนี้ขี้โม้เลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ไปลองดูจริงๆว่ามันเป็นสูตรสำเร็จที่ ไม่เหมือนซูชิเลยก็นึกถึงซูชินะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้นึกถึงซูชิได้มากที่สุดก็คือสาหร่ายกับโชยุครับเดี๋ยวเราจะเหลือวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้เอาขึ้นมานะครับก็เมื่อเรากินของคาวหมดแล้วเนี่ยของคาวทั้งหลายเนี่ยเราก็จะเหลือของหวานนะครับเอาไอศครีมวานิลาผสมกับโชยุจะกลายเป็นมิตาราชิดังโงะนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นไอศครีม รสวานิลา โอ้เชี่ยเอ้ยแม็กจิ้มนิ้ว รู้สึกเสียดาย ไอติมยังไงไม่รู้อะ ขนมหวานนะครับวันนี้ก็เป็นขนมหวานของเราเดี๋ยวตะกี้มาส กินธรรมดาดีกว่ามันก็อร่อยอยู่แล้วก็การทดลองของผมมันก็จะประมาณนี้นะครับก็ผมได้ทดลองให้รู้ว่าซูชิในแบบต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้มันมีรสชาติที่คล้ายคลึงแหละแต่มันก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับที่ผมชอบที่สุดนะผมน่าจะชอบอะโวคาโดก็มันอร่อยจริงนะ นั่นแหละก็
ทำไรอ่ะไอของกินเยอะจัง
อยากกินเหรอ
มีพุดดิ้งด้วย
เอางี้เจนนี่ ไม่อยากจะปิดตาเจนนี่เอานี่มัดตาตัวเองไว้
อะไรวะเนี่ย
พี่อยากจะให้เจนนี่ทายว่าสิ่งที่เขาอยากกินต่อไปเนี้ยมันคืออะไร
大丈夫、僕最強だから。
แบบให้แกเดาว่าไหนคืออะไรบ้างมันจะมีอูนิชูโทโร่มีเต้าหู้เป็นซูชิหมดเลย อ่ะอันนี้เป็น อะไรลองเดาดูซูชิกินเข้าไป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 
แต่มันคืออะโวคาโดของสาหร่ายใช่ปะ เอาเงียบทำไม
อันนี้วัตถุดิบแพงมากเลยนะจีนี่อันนี้วัตถุดิบที่แบบโอมากาเสะทำกินกันอ่ะ
อร่อยมันง่ายวะ พุดดิ้งที่นี่อยากกินเมื่อกี้
剥がれるはず。こういう感じでね、溶いていくんですよ。で、できるだけね、こういうカスを入れないように、こんなにたくさん。はい、じゃあこのイクラにつけるタレ。
โอ้ มีคุระบ้านเรามีเม็ดด้วยวะ
じゃあ、みりん、日本酒、醤油。